หลวงพ่อเจ้าขา กรรมฐาน 40 กอง นี่คืออะไรหรือเจ้าคะ ทำไมต้องมีทั้ง 40 ด้วย
ดีมากโยมวาสนา ต่อไปนี้หลวงพ่อยิ้มจะเล่ากรรมฐาน 40 กองให้ฟัง เป็นตอนตอนๆโดยยังคงรูปแบบบทสนทนาแบบเดิม พร้อมอุปมาอุปไมยเพื่อให้โยมเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ทั้งเนื้อหาและการนำไปปฏิบัติได้จริงนะโยม อุปมาอุปไมยประกอบ เหมือนหมอมีตำรา 40 ตำรับ เอาไว้รักษาโรคได้ตรงจุด เหมือนร้านอาหารมีเมนูหลากหลาย เพื่อให้คนเลือกได้ตามรสปาก เหมือนเครื่องมือช่างที่ต้องเลือกให้เหมาะกับงาน จะตอกตะปู เอาไขควงมาใช้ก็ไม่เหมาะ เหมือนพระอาทิตย์มี 40 ลำแสง ส่องให้ต้นไม้หลายพันชนิดเจริญได้ เหมือนครูมีวิธีสอน 40 แบบ ให้ลูกศิษย์เข้าใจทำได้ตามภูมิธรรมตนเอง กรรมฐาน 40 กอง แบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม หลวงพ่อจะไล่เรียงให้โยมฟังทีละกลุ่ม พร้อมคำอธิบายสั้นๆก่อนนะ กลุ่มที่ 1 กสิณ10 เครื่องกำหนดจิต เป็นการกำหนดวัตถุเพื่อทำสมาธิให้จิตนิ่งแน่ว เช่น มองไฟกำหนดดิน ปฐวีกสิณดิน อาโปกสิณน้ำ เตโชกสิณไฟ วาโยกสิณลม นีลกสิณกสิณสีน้ำเงิน ปีตกสิณกสิณสีเหลือง โลหิตตกสิณกสิณสีแดง โอทาตกสิณกสิณสีขาว อากาสกสิณกสิณอากาศ วิญญาณกสิณกสิณแสง เหมาะสำหรับผู้ที่จิตฟุ้งซ่านมาก ต้องการสิ่งจับสายตา กลุ่มที่2อสุภกรรมฐาน 10 เพื่อระงับราคะตัณหาด้วยการเห็นร่างกายที่เสื่อมไป ศพพอง ศพเขียว ศพเน่า ศพถูกแร้งกาแทะ ศพถูกตัดเฉือน ศพขาดเป็นท่อน ศพกระจัดกระจาย ศพถูกเผา ศพเป็นกระดูก ศพเนื้อหลุดเหลือแต่โครง เหมาะแก่คนมีราคะกล้า หลงในรูปสวยงาม กลุ่มที่ 3 อนุสติ10การระลึก พุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ธรรมานุสติ ระลึกถึงพระธรรม สังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์ ศีลานุสติ ระลึกถึงศีล จาคานุสติ ระลึกถึงการเสียสละ เทวตานุสติ ระลึกถึงคุณธรรมของเทพ มรณสติ ระลึกถึงความตาย กายคตาสติ ระลึกว่าร่างกายนี้ไม่งาม อานาปานสติ ระลึกถึงลมหายใจเข้าออก อุปสัมมานุสติ ระลึกถึงพระนิพพาน เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเลื่อมใสและชอบใช้ใจระลึก กลุ่มที่ 4 อาหาเรปฏิกูลสัญญา การระลึกว่าอาหารทั้งหลายมีสภาพไม่น่ากำหนัด เป็นสิ่งปฏิกูล กลุ่มที่ 5 จตุธาตุวัตฐาน พิจารณาธาตุทั้งสี่ในร่างกาย ดิน น้ำ ลม ไฟ กลุ่มที่ 6 พรหมวิหารสี่ เมตตา ความรักปรารถนาดี กรุณา ความสงสารผู้ทุกข์ มุทิตา ความยินดีในความดีของผู้อื่น อุเบกขา ความวางเฉยเป็นกลาง เหมาะแก่ผู้มีโทสะ โกรธง่าย อาฆาต กลุ่มที่ 7 อรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เป็นขั้นสูงสุด ใช้หลังจิตเข้าสู่ฌานระดับลึกแล้ว
หลวงพ่อเจ้าขาทำในบางกองดูน่ากลัว บางกองดูอ่อนโยน แล้วหนูควรเริ่มกองไหนดีเจ้าคะ
โยมวาสนา เลือกกรรมฐานให้เหมาะกับจริตตนเอง เช่น จิตฟุ้งซ่าน ใช้อานาปานสติ จิตโกรธง่าย ใช้เมตตาภาวนา จิตยึดติดในความงาม ใช้อสุภกรรมฐาน จิตศรัทธาสูง ใช้พุทธานุสติ จิตมักนึกถึงความตาย ใช้มรณสติ จิตชอบใช้สายตา ใช้กสิณ
หลวงพ่อเจ้าขา หนูอยากให้หลวงพ่อช่วยเล่าลึกลงไปในแต่ละกองด้วยเจ้าค่ะ เช่น อานาปานสติ หรือเมตตาภาวนา ขออุปมาให้เห็นภาพและวิธีฝึกจริง ๆ ด้วยเจ้าค่ะ
ดีมากโยมวาสนา ถ้างั้นงวดหน้าเราจะเริ่มด้วยอานาปานสติก่อน เพราะเป็นกรรมฐานยอดนิยม เหมาะกับผู้เริ่มต้น จะเล่าให้โยมเข้าใจทุกขั้น พร้อมอุปมาชัดเจน ถ้าโยมเห็นด้วย หลวงพ่อจะเริ่มที่อานาปานสติในตอนหน้าเลยนะ หรือต้องการกองอื่นก่อน เช่นเมตตา มรณสติ กสิณ ก็เลือกได้เลยโยมวาสนา